ระบบการเล่นก็ยังคงสนุกเหมือนเดิม แต่จำนวนฉากการเล่นสั้นไปนิด โดยรวมก็เป็นการเล่นเพื่อความสมบูรณ์ในซีรีส์อัลฟา ภาคขยายของสงครามอัลฟาที่ข้ามมิติไปเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาพูดถึงซีรีส์ Super Robot Wars Alpha Gaiden ค่ะ Super Robot Wars Alpha Gaiden วันวางตลาด 29 มีนาคม 2001 บนเครื่อง PlayStation ซีรีส์ Alpha Super Robot Wars ภาคสุดท้ายของ PlayStation 1 ซึ่งเป็นเรื่องราวรอยต่อจาก Alpha 1 และก่อนจะเข้าสู่ Alpha 2 มีการปรับเปลี่ยนอินเทอร์เฟซจากเดิม Alpha และมีการเพิ่มระบบร้านค้า ระบบอัปเกรด อาวุธใหม่ และระบบตลาด บาซาร์ ที่ใช้เงินแยกเพิ่มเข้ามา Story หลังสงครามบานมา เหตุการณ์ในอัลฟาทำให้เกิดความเสียหายในชั้นบรรยากาศ มนุษย์เริ่มวางแผนป้องกันด้วยปฏิบัติการอีจิส แต่สมาชิกกลุ่มลอนเบลบางส่วนหลุดเข้าไปในรอยแยกมิติเวลา และนำพวกเขามาอีกสถานที่หนึ่ง ในโลกอนาคตของอีกมิติ ดาวเคราะห์โซล่ากลุ่มลอนเบลหลุดเข้ามาที่นี่ และพบว่ามีสงครามระหว่างจักรวรรดิ พวกเขาต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในสงครามครั้งใหม่ที่อยู่ในรอยแยกระหว่างมิติ และหาทางกลับมาในช่วงปัจจุบันและโลกของพวกเขา
なせばなる。ザブングルは男の子。
ちっとばかし張り切りすぎなんだよ、ドマンジュ。あばよ、兄ちゃん。ごめん。
見ちゃいられねえな。運転変われ。
Super Robot Wars Alpha Gaiden เป็นเหมือนเรื่องราวที่ขยายเพิ่มของ Alpha
ロランス
ซึ่งเป็นเนื้อหาพิเศษที่ไม่ได้ต่อเนื่องจาก 1-3 เป็นเหตุการณ์เฉพาะที่กลุ่มซูเปอร์โรบอท
僕に力あるんでしょうか？
หลงเข้าไปในสงครามอีกมิติหนึ่ง ระบบการเล่นของไกเดนจะเหมือนอัลฟาทุกอย่าง แต่จุดที่แตกต่างคือการเล่นในภาคนี้จะไม่มีการกำหนดตัวเอกหลัก แต่ตัวละคร original ก็จะมากันครบทั้งกลุ่มไซบัสเตอร์ SRX ทีม และมีการเปิดตัวศูนย์รวมความเท่แห่งฝั่งธนอย่างเซงกาอีกด้วย ระบบการเลือกฉากยังคงมีอยู่ แต่มีระบบการเล่นฉากที่นับจากค่า SR Point เพิ่มเข้ามาแทนในบางส่วน และมีการเพิ่มระบบซื้อหุ่นยนต์ และไอเทมเพิ่มเข้ามาด้วย และจุดดีอีกอย่างคือ การอัพท่าโจมตี ที่เปลี่ยนเป็นการอัพทีละท่า กลายเป็นอัพทีละชุด โจมตีไปเลย ระบบการเล่นก็ยังคงสนุกเหมือนเดิม แต่จำนวนฉากการเล่นสั้นไปนิด โดยรวมก็เป็นการเล่นเพื่อความสมบูรณ์ในซีรีส์อัลฟา ภาคขยายของสงครามอัลฟาที่ข้ามมิติไปเป็นอีกหนึ่งเรื่องราว จำนวนฉาก 45 ฉาก จำนวนซีรีส์ 28 ซีรีส์ ความยาก 7 เต็ม 10 ความสนุก 9 เต็ม 10 สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ